สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในข่าวเช้านี้ที่สาธิตครับ
เช้านี้ที่สาธิต
วันนี้จะพาไปดูสกู๊ปพิเศษของโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันกันครับ
โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน ตั้งอยู่เลขที่ 9 ถนนเหมืองหิต ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2464 โดยพระอธิการอภิวงศ์ถารพันธ์ เจ้าอาวาสวัดเชตวัน และใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดเชตวันอภิวงศ์ประชาสงเคราะห์ ต่อมาได้ย้ายโรงเรียนจากวัดเชตวันมาสร้างในที่ดินของเทศบาลเมืองแพร่ และเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนวัดเชตวัน เป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน ผู้บริหารสถานศึกษา ดร.เกษดากาศเกษม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเกียรติสมบูรณ์เสนาชัย รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริหารทั่วไป นางกิติมาเทพสาร รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการ โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวัน เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายแบบสหศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เทียบเคียงมาตรฐานสากล ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอน 2 แผนการเรียน ดังนี้ 1. แผนการเรียนรู้ ICT สู่ความเป็นเลิศ เป็นหลักสูตรที่เน้นการเรียนการสอนความเป็นเลิศทางด้านคอมพิวเตอร์ 2. แผนการเรียนรู้ปกติ เน้นการเรียนการสอนด้านภาษาและสังคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการเรียนการสอน 3 แผนการเรียน ดังนี้ 1. แผนการเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ห้องเรียน ICT เน้นความเป็นเลิศด้านคอมพิวเตอร์ 2. แผนการเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ห้องเรียนปกติ 3. แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป เน้นการจัดการเรียนการสอนด้านภาษาและสังคม
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา
กลุ่มงานแนะแนว กลุ่มงานธุรการ
ผลงานดีเด่น นางสาวกัญญารัตน์ ทาอิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 นางสาวกัญญารัตน์ ทาอิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ วัฒนธรรมวินิต ระดับชาติ ประจำปี 2567
นางสาวสุภารัตน์ เขื่อนเก้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 รับรางวัล Young Smart Young ทำดี ประจำปี 2566 เด็กหญิงสิริมาวงไหล ได้รับการคัดเลือกเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่น ระดับจังหวัดประจำปี 2566
นางสาวสุภารัตน์ เขื่อนเก้า และนางสาวกัญญารัตน์ ทาอิ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการแกะสลักผักและผลไม้ฟรีสไตล์ในงาน Pattaya Hospitality Challenge 2023 รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย กีฬานักเรียนมัธยมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 จังหวัดแพร่
รับถ้วยรางวัลชนะเลิศ Marching Field Joe ระดับม.ต้น วงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566
พี่ๆอยากชวนน้องๆมาเรียนที่โรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปิ่นนะคะ อยากจะชวนน้องๆเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสาธิตด้วยกันนะคะ แล้วมาเป็นศิษย์ขาวชมพูด้วยกันนะคะ
มาเรียนที่นี่นะคะ
มาเรียนที่นี่นะคะ